สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่กันที่
โรงเรียน
พระกุมารเยซูสิงห์บุรี
วันนี้เราจะพาไปชมโรงเรียนพระกุมารเยซูสิงห์บุรีกันนะคะ ไป
กันเลย
หยุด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 พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อสักกลิน
แล้วพี่อ่ะ
ไม่บอกหยอกๆชื่อโชติพงศ์
พี่เรียนโรงเรียนอะไรกัน
พระกุมาร พระกุมารเยซู
ไอพี่เรียนโรงเรียนเดียวกันปะเนี่ย
โรงเรียนเดียวกัน
โรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียนพระกุมารเยซูสิงห์บุรี
โรงเรียนพระกุมารเยซูสิงห์บุรี เป็นโรงเรียนในสังกัดของสังฆมณฑลนครสวรรค์ มีเนื้อที่ 5 ไร่ 1 งาน โดยมีความเป็นมาดังนี้ พ.ศ. 2543 เพื่อให้การดำเนินการกิจการของโรงเรียนมีความพร้อมในด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนได้รับความอนุเคราะห์งบประมาณอาคารหลังใหม่ เป็นจำนวนเงิน 37 ล้านบาท วันที่ 7 มกราคม พ.ศ. 2544 มีพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารเรียน และในวันเสาร์ที่ 24 มกราคม ได้มีพิธีเสกอาคารเรียน โดยให้ชื่อว่า อาคารพระหฤทัย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูกิจกรรมของโรงเรียนนะว่ามีอะไรกันบ้าง และการเรียนการสอนจะหนักแน่นขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ ทุกๆเช้าโรงเรียนของเราจะมีการนั่งสมาธิและออกกำลังกายก่อนขึ้นเรียนเสมอ นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังมีพืชผักสวนครัวที่ช่วยเสริมสร้างรายได้ให้กับโรงเรียนอีกด้วย
สำหรับวันนี้พวกผมจะพามาทัวร์โรงเพาะเห็ดกันนะครับ ไปกันเลยครับ อันนี้คือโรงเพาะเห็ดของเรานะครับ เห็ดเยอะมากเลยนะครับ
โรงเรียนเรามีทั้งเด็กบ้านและเด็กหอค่ะ ซึ่งเด็กหอเราก็มีการทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกัน เช่น การเล่นกีฬา เราไปถามพี่ๆเขาดูกันนะคะว่าเขาได้เล่นกีฬาแบบใดกันบ้างค่ะ ไปกันเลย
อยู่แล้วก็เห็นมึงกับลูกเดินมาก็เลย
เล่นกีฬา
เดินมาแล้วก็เดินไป
มีเล่นกีฬาตอน
หลายรอบมาก
เล่นวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ครับ เล่นได้ถึง5 โมงครับ นักกีฬามีคนละหล่อครับ ไม่เชื่อก็มาดูได้
เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย